สวัสดีครับทุกท่านครับ ฮัลโหล <laughs> มีใครอยู่ไหมครับ <laughs> อยู่ไหมครับ <laughs> ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ โอ้ นะครับก็บอกว่าผู้ที่ เข้ามานมัสการพระเจ้าเขาจะได้รับการเสริมกำลังและเสริมเรี่ยวแรงใหม่ใช่ไหมครับเราจึงกลายเป็นคนหนุ่มนะครับโอเคไหมฮะอาเมนไหมครับ นะครับในเช้าวันนี้นะครับพี่น้องทุกท่านพร้อมจะนมัสการพระเจ้าไหมครับ มานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับเช้านี้ก่อนที่เรานมัสการพระเจ้าผมอยากให้เราได้มีโอกาสทักทายคนที่อยู่ เรารอบข้างของเราหน่อยดีไหมครับนะครับเรา อยู่ในครอบครัวแห่งพระเจ้าด้วยกันนะครับ ผมอยากให้เรา สดับฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับเราอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับ ในพระธรรมลูกาบทที่2ข้อ8ถึงข้อ14นะครับเราอ่านพร้อมกันดีไหมครับ1 2 3ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนา เฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตองค์หนึ่ง ของพระ และเขากลัวนัก ในทันใดนั้น มาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้น อาเมนนะครับในเช้าวันนี้เราจะยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกัน นะครับ เราจะร่วมร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ ไปด้วยกัน2 3อ้าวทูตสวรรค์เบื้องบนบรรเลงด้วยเสียงเพลงเพราะแห่งราตรีฝ่ายคุณเขาโตต่อวจีความยินดีสะท้อนกลับไปกลอ Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo ข้อสองด้วยกัน ไปสาบานฉลองอะไร ช่างสุขใจร้องเพลง เห็นอะไรจงได้บอกมาเขานั้นนะ
ที่ท่านได้ยิน
Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo ข้อสามด้วยกัน เทพาชวนเฝ้าเจ้าประเสริฐพระบังเกิดณเบธเลเฮมเชิญมาบูชาพระคริสต์เจ้าคุกเข่าเฝ้ากษัตริย์เกิดใหม่ Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo ข้อสี่ด้วยกัน โอ้องค์พระเจ้าในรังยา
เทวาสรรเสริญบนสวรรค์ มารีและ
โยเซฟช่วยพัน เรารักกันสรรเสริญพระองค์ Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ จงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดี ร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสีเพลงเสียงขึ้นด้วยใจชื่นเต็ม พระกิจเกิดที่เบธเลเฮม เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุก รพระเจ้าเบื้องบน องค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนทรงพระทัยลงมาบังเกิดแม่มารีหญิงผู้ประเสริฐ องค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาทรงกายามานุษย์เจ้าศัตรูผู้ปรากฏเป็น
พระเยซู
อิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนข้อ3ด้วยกัน พระเยซูเป็นมิตรไมตรีทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดี
เป็นสว่าง
แห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศชูคำทรงมาหาคนผู้หลงหายเกิดเพื่อช่วยปวงชนพ้นตายและทรงยกบาปโทษให้พลันรอดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน ขอเชิญท่านผู้วางใจ ขอเชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญมาไหว้สู่หมู่บ้านเบธเลเฮม มาเฝ้าพระกุมารราชาแห่งทุกปี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ทรงพระคุณ ทรงแสงแห่งพระธรรม ทรงแจ้งอยู่นิรันดร์การความบูชาสามานีได้ทรงคิดได้แล พระบุตรพระบิดาพระดำรัสไม่เปลี่ยนแปลงเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระคุณข้อ3ด้วยกัน จงสรรเสริญพระองค์เถิด ทูตสวรรค์ในวิมานให้ดังก้องกังวานทั้งเมืองลาและสากล รังสีอันรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้ท งเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงเชิญสาธุการพระเยซู เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระคุณเชิญสาธุการพระเยซู เชิญสาธุการพระเยซู ผู้ทรงพระคุณ ขอเชิญที่ประชุมที่จะนั่งลงได้นะครับ ให้เราสดับฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ <coughs> ในพระธรรมยอห์นได้กล่าวกับเราดังนี้ว่า ในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่ และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า ในปฐมกาลพระองค์ทรงดำรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดหาได้ชนะความสว่างไม่ ในเช้าวันนี้เรามาร่วมกันสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงมาบังเกิด พระวาทะได้มาบังเกิด และความสว่างได้มา อยู่ท่ามกลางเรา เป็นข่าวดีและเป็นความชื่นชมยินดีเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลก สามารถปรบมือและนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดีมีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลกพ้นทุกข์พ้นโศกเบิกบานพฤกษาไรนารุ่งโรจน์ลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดี อย่าให้บาปชั่ว อย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียดแทงในใจ ความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้ เรากลับใจบันดาลให้เรากลับใจบันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมพระเจ้าแก่ตาความรักประหลาดนักหนาความรักประหลาดนักหนาความรักความรักประหลาดนักหนา พระเยซูคริสต์ได้มาบังเกิดเพื่อเรา นะครับ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวกับเราดังนี้ต่อไปว่า พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของ พระบิดา ผมอยากให้บทเพลงนี้เป็นเหมือนคำที่เราอยากโมทนาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระวาทะนั้นได้อยู่ท่ามกลางเรา พระเยซูคริสต์ได้ลงมาบังเกิดเพื่อเรา และพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราพระองค์ทรงอยู่กับเรา พระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอล และผมว่านี่คือข่าวที่ดีที่สุด สำหรับเราทั้งหลายให้เราได้กลับคืนดี หาพระบิดาและแน่นอนครับเราจะถวายพระสิรินั้น แด่พระองค์ด้วยกัน ด้วยความรักที่พระองค์ทรงมีให้กับเราทั้งหลาย เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เปี่ยมรักจนเต็มล้น
ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด
เราจะร้องด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งเปี่ยมรักจนเต็มล้น
เปี่ยมรักจน
ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา ทรงนามว่าเยซู ผู้คนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าวไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสงประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตานี่คือข่าวสำคัญ นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตาและนี่คือข่าวสำคัญที่สุดในหัวใจ ข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา
เปลี่ยนความเศร้ามืดมน
ใช่แล้ว
ด้วย
แรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา แห่งความรักพระคุณแห่งความรักพระคุณและเมตตาแห่งความรักพระคุณ แห่งความรักพระคุณและเมตตา ผมอยากให้เชิญชวนที่ประชุมที่สงบใจของท่านลงสักครู่หนึ่ง พระเยซูคริสต์ได้ลงมาบังเกิดเพื่อเรา และนี่คือข่าวดีที่สุด ถ้าพระบิดาผู้ทรงรักเราทั้งหลาย ได้มอบพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาเพื่อเรา และพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่สมควรที่จะได้รับการสรรเสริญ ในเช้าวันนี้ให้เราสำรวจชีวิตของเราทั้งหลาย มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไหมครับที่เรายังไม่ได้มอบให้กับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรด นำพาจิตใจของเราที่มอบถวายแด่พระองค์ ในเช้าวันนี้เราเข้ามาเพื่อจะนมัสการพระองค์ พระองค์แต่ผู้เดียว สมควรได้รับคำสรรเสริญ เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันด้วยบทเพลงนี้ องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรง งดงาม
พระองค์ทรงประทับ
ในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราชพระองค์ทรงครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะน้อมน้อมวันทา ถวายนมัสการพระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญขอเชิญที่ประชุมที่จะยืนขึ้นด้วยกันเราจะร้องบทเพลงนี้ด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่ง องค์บริสุทธิ์พระองค์ทรงงดงาม พระองค์ทรงประทับในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราชพระองค์ทรง ครอบครองและสันติภาพในพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้าจะน้อมน้อมวันทา ถวายนมัสการพระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อห หน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่ง ต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ พระเจ้าเราขอมอบคำถวายคำสรรเสริญนี้แด่พระองค์ ผู้ทรงสมควรที่ได้รับคำสรรเสริญ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญที่ประชุมที่นั่งลงได้ครับ ในเช้าวันนี้นะครับเรามีความยินดีที่เราจะได้รับฟัง